มั่งคั่งแค่ไหนถ้าเกิดเขาไม่ได้เรียนก็เพราะก็คือ ไม่ได้เห็นคุณค่ากับสิ่งเล็กๆนะอันนี้มันเป็น อะไรที่ซื้อไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ฝึกเองเราก็ไม่ได้ สิ่งนี้มันใช่จริงๆแล้วคอร์ส audio เบาเท่ากับรวย ฟินมากๆเลยค่ะ ฟินมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าเออมันใช่ทุกอย่างเลย คอร์สนี้แหละที่เขาพูดมาถูกทุกอย่างเนาะเหมือนกับเราที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราอิ่มเต็มจากข้างในอะเหมือนยกตัวอย่างเหมือน เราฟินเหลือเกินเราไปสถานที่ ที่เราไม่ได้นึกถึงอะไรอะนึกถึงแต่ความสุขอะมัน feel มันอิ่มเต็มทุกอย่างเราไม่ได้นึกถึงเรื่องเงินเพราะมันเต็มไปหมดแล้วอะส่วนมากความรู้สึกนั้นอะเงินจะเข้ามารัวๆจริงๆ อันนี้เบาเบาเท่ากับรวยนี่ มันใช่ที่สุดเลย ที่คุณครูออกมาให้นะคะ เป็นคำพูดที่งดงาม จากคุณครูพลอยเลย อันนี้ถ้าเกิดเราไปฟังหนังสือเสียงทั่วไปก็คงไม่ได้มาจากข้างในอันนี้เป็นคำพูดที่งดงาม ตั้งแต่เริ่มแรกอะ ตั้งแต่ดนตรีมาแล้วก็น้ำตาร่วงเลยอะทุกคน แล้วก็ใช้คำพูดที่งดงามมาก แล้วก็ทรงพลังข้างในนี่คือแบบ ชอบมากๆเลย มันเบาสบายมากๆ Happy birthday to me หัวใจเต้นตุบตุบตุบ ออนทำอะไรนะ เข้าไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์เพราะมันไม่มีอะไรนะ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีฟิลเตอร์ <laughs> เนาะวันนี้วันเกิดออนเนาะออนก็เลย เข้ากลุ่ม โรงเรียนซอสเลเวล14สั่นไปหมดเลยเนาะทำไมตื่นเต้นทุกครั้งเนาะ อะไรนะ ห้องของเราเนาะเป็นห้องแห่งมนต์ขลังเนาะ <laughs> เข้ามาแล้วรู้สึกแบบตื่นเต้นทุกครั้งเลย ดีดา ตื่นเต้น วันนี้วันเกิดออนนะคะออนก็อวยพรให้ตัวเองทุกๆวันอยู่แล้วเนาะก็อยากออกมาไลฟ์ให้เป็นของขวัญตัวเอง ในเลเวล14นะคะ เพราะเป็นงานเพราะเป็นเลข14ก็เป็นวันเกิดของคุณครู และเป็นวันเกิดของออนด้วย อยากร้อง ขอบคุณ โอ้ย ไม่ดองไม่ดองวันนี้เราจดเต็มเลย อ๋อ วันนี้ออนตื่นเช้า ตื่นตั้งแต่ตี 4นอนน้อยมาก แล้วได้อวยพรตัวเอง แล้วก็นึกถึงว่า เอออวยพรตัวเองนี่มันอวยพรแล้วมันรู้สึกดีเลยนะอวยพรตัวเองกับคำพูดไหนก็แล้วคำพูดไหนก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดีอ่ะเราได้รับทั้งหมดเลยอ่ะ แล้วพอตื่น <laughs> ตี 5มาเห็นข้อความเต็มไปหมดเลย โอ้ย เพื่อนๆจำมันได้น่ะหลายปีที่ผ่านมาเนาะบางทีเราจำวันเกิดเพื่อนไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะ แล้วอันได้รับข้อความเต็มเลยรู้สึกซาบซึ้งน้ำตาไหลตั้งแต่เช้า <laughs> แล้ววันนี้ก็ ได้ใส่บาตรวันเกิดตัวเองด้วย <laughs> ได้ใส่บาตรแล้วนึกถึงคุณพ่อด้วยนะคะแล้วรู้สึกว่าภูมิใจมากเลย ที่ได้ <laughs> ขี้แงอีกแล้วที่ได้เข้าถึงความซาบซึ้งกับทุกอย่างกับทุกโมเมนต์ ที่ได้รับเนาะที่ได้รับ กับทุกทุกสิ่งนะเมื่อวานเนาะเมื่อวานก็ได้รับ ดอกไม้ทั้งสวนกับคุณครูเนาะ happy มากเลยดอกเล็กดอกน้อย อันนี้ ออนไม่เห็นใครเลยนะทุกคนออนเห็นมีคนเข้ามา คนหนึ่งนะคะสวัสดีนะคะทุกคนน่าจะเป็นนางฟ้ากระทอนแน่เลยแต่ออนไม่เห็นข้อความเนาะออนก็ขอสวัสดีนะ <laughs> เข้ามาก็ขี้แงเลยโอ้โหออนหัวใจเต้นตุบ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  วันนี้ <laughs> ตั้งใจว่าเอ้ยออกมาเลเวล14ดีกว่าเพราะเป็นงานวันเกิดเนาะวันงานวันเกิดเป็นเลข ขอบคุณการเกิดมาของเราเนาะแล้วก็ชื่นชมตั้งแต่เช้าเลยมันซาบซึ้งมากๆเลยถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนปัญญาเราก็ไม่ได้รับความซาบซึ้งอย่างนี้เนาะ ทีแรกออนนึกว่า ออนจูนว่ามันจะ happy ดีดา เข้ามาห้องมนต์ขลังทีไรร้องทุกที อ๋อนั่นแอบจดไว้ด้วยเนาะก็ ขอบคุณโรงเรียนสอนนะคะที่ ให้เรามีพื้นที่ได้ฝึกการเป็นทุกๆวันได้ชื่นชมขอบคุณในทุกๆวัน ขอบคุณ ตัวเองที่ได้เรียนปัญญากับครูพลอย ขอบคุณตัวเองที่จูนซอสขอบคุณตัวเองที่ได้อยู่ในพื้นที่หลายล้อมกับนางฟ้าได้ยินเสียงมันไหมเนาะ กับนางฟ้าทุกคนที่จูนซอสที่ส่งพลังที่เก็บของดีให้ตัวเองทุกๆวันเนาะมันได้รับด้วยทั้งหมดเลยเนาะ มันได้รับทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็น มันได้รู้สึกดีได้เลยกับการที่เราฝึกฝนตั้งแต่วันแรกที่เรายังไม่ได้รู้สึกมากจนถึงวันนี้ แค่เราเห็นท้องฟ้าดอกไม้ที่เป็นเพื่อนส่งให้เราอ่ะเหมือนเราได้รับเองทั้งหมดเลย ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน ส่งความรักให้ นางฟ้าทุกคนนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่เราเกิดใหม่ทุกๆวันอยู่แล้ว เราเกิดใหม่ทุกๆวันในร่างเดิมเรามีความสุขทุกๆวันอยู่แล้วเราอวยพรให้ตัวเองอยู่แล้วแต่ว่า มันเป็นการ มันภูมิใจมากเลย <laughs> ยังภูมิใจมากเลยเนาะที่เราได้ เห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นคุณค่าเห็นผู้อื่นเห็นคุณค่าทุกรอยยิ้มเนาะเมื่อวานอันอะเซอร์ไพรส์สุดๆเลยได้อันได้ไป ร้านกาแฟแล้วเห็นดอกไม้ดอกกล้วยไม้เยอะมากแล้วก็ทำไมมันสวยอย่างนี้แล้วเพื่อนให้ดอกกล้วยไม้กับออนเอาที่ไม่เคยทำดอกกล้วยไม้สีชมพูที่มันละมุนมากๆเลยสีนี้ออนไม่เคยเห็นเลยมันฟินแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็มหัศจรรย์มากเลยเป็นดอกกล้วยไม้ที่เราเพิ่งชื่นชมมาหลังจากนั้นเราไม่รู้ว่าเพื่อนให้ดอกกล้วยไม้พร้อมการ์ดไว้พอมันเกิดที่ออนไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะให้อ่ะ มันมหัศจรรย์มากๆเลยแล้วก็ออนกลับ มาคอนโดแล้วออนได้เจอนางฟ้าที่ออน ลูกใครก็ไม่รู้อันเคยเห็นครั้งหนึ่งอ่ะ เพื่อนบ้านในคอนโดเนาะ <laughs> ขี้มูกโป่ง ที่ออนจำได้ว่าดวงตาเด็กน้อยมันช่างใสแล้วเราเป็นคนอื่นที่เห็นเขาแล้วมันงดงามเหลือเกินแล้วมันใสแจ๋วที่เขามองเราด้วยเป็นเด็กที่แบบใสเพียวอ่ะออนยังนึกภาพเขาแล้วเมื่อวานออนเจอเขาอ่ะ <laughs> มันเป็นอะไรที่ได้รับของขวัญอ่ะโอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบถ้าเราไม่ ได้หัดชื่นชม ขอบคุณเราก็จะมองผ่านๆเป็นเด็กคนนึงแต่นี่มันเข้าถึง ความรักที่มันไม่เสื่อมคลายเลยที่เรายังนึกถึงอยู่เลยแล้วเราไปเจอเขาเมื่อวานในลิฟต์อ่ะเราก็ทักเขาว่าโอ้น้องวันนั้นที่เราเคยเจอพ่อแม่เขาบอกใช่เลยค่ะแล้วเขาก็มองเราแล้วเขายิ้มแล้วบ๊ายบายให้เราน่ะเป็นอะไรที่ได้รับเต็มๆความรักจากคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติเราอ่ะแต่เรารู้สึกดีขึ้นมาแบบโหแต่มันโชคดีเหลือเกินที่ได้เจอกัน <laughs> ไม่รู้ เราในกลุ่มนี้เนาะเราก็น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วมันซาบซึ้งกับของขวัญที่ได้รับในทุกอย่างเมื่อวานก็ได้แบบ ได้เหรียญตกอะไรเงี้ยก็เหมือนได้1 ล้านอ่ะมีความรู้สึกว่าดีใจมากเลยนะ แล้วก็ นอนไม่หลับอ่ะออนคิดว่า วันนี้ต้องออกมาในโรงเรียนซอสเลเวล14เนาะอยากขอบคุณคุณครูพลอยนะคะที่ให้เราได้ฝึกตั้งแต่เลเวลแรกเลเวลที่1จนถึงเลเวล16นะคะแล้วก็เราได้ชื่นชมทุกๆวัน แล้วก็ได้เห็นคุณค่าในตัวเอง ได้มองเห็นผู้อื่น จากคนที่ไม่จูนเราก็ได้ยิ่งได้เข้มกับตัวเองมากขึ้นเนาะใน Data อื่นๆที่ไม่จูนซอสแต่เราก็ยังได้กลับมาที่ตัวเองว่าเราโชคดีแค่ไหนที่เราได้มาเรียนรู้แล้วก็เราไม่ไปคิดตามผู้อื่นที่มาพูด ปัญหาของเขาให้เราฟังเราก็นึกได้ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ยังไม่เคยฝึกเราก็คงเป็นพูดแบบเรื่องที่ไม่ใช่ของเรื่องของตัวเองอ่ะอันนี้มันก็คือมันทำให้เราได้เห็นผู้อื่นได้เห็นตัวเองผ่านผู้อื่นเนาะเหมือนทั้งเรื่องฟินกับไม่ฟิน แล้วมันก็ <coughs> คือเนื้อแท้ของเรานะถ้าเกิดเรา happy เราไม่สนว่าสถานที่ตรงนั้นมันเป็นยังไงแต่ความ happy นี่คือมันแผ่กระจายมากเลยมันไปเห็นคลิปของตัวเอง กับครอบครัวนั้นนั่งรถ เหมือนรถ เหมือนสามล้ออ่ะเหมือนสามล้อที่ออนไปกรมที่ดินเนาะตอนนั้นก็ไปโอนเหมือนพ่อโอนที่ให้ออนอ่ะ แล้วหลานเขยเนาะมารับออน เราอยู่ในรถที่มันแบบไม่ใช่รถหรูอ่ะแต่ออนไปเห็นวิดีโอคือไม่มีคนไหนเลยที่ไม่ยิ้มอ่ะทุกคนยิ้มแล้วก็แบบโอ้โหมันดีดามากเลยอันนี้คือความสุขอ่ะความสุขไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนคือมันเปล่งประกายไปโดยไม่นัดหมายเลยอ่ะออนเห็นทุกรอยยิ้มมีพ่อมีแม่มีพี่สาวมีออน มี น้องเขยมั้งน้องเขย ลูกพี่สาว หลานเขย <laughs> หลานเขยเนาะหลานเขยใช่ค่ะแล้วทุกคน หัวยิ้มแก้มปีหัวเราะแล้วก็ถ่ายวิดีโอในรถนั้นด้วยความ happy แล้วไปเห็น moment นั้นแล้วโอ้โหมันทำให้เราโอ้โห มันแบบถ้าเกิดเราไม่ได้จูนเราก็คงเห็นวิดีโอหนึ่งเป็นวิดีโอธรรมดาที่เราไม่ได้เข้าถึงด้วยความลึกซึ้งด้วยความ appreciate ด้วยความชื่นชมขอบคุณทุกช่วงเวลาที่เรา ทุกคนต่าง เหมือนเป็นตัวของตัวเองอ่ะทุกคน happy พ่อแม่นี่คือยิ้มแก้มปริเลยอ่ะทุกคนในขณะขำ ในรถที่เราไปแล้วมันเปิดลมเย็นๆอะไรเงี้ยคือทุกคนมีรอยยิ้มโดยที่ไม่ได้นัดหมายแล้วเห็นแล้ว ใจฟูไปเห็นคลิปวิดีโออันนั้นอ่ะรู้สึกว่าโอ้ตายแล้วทุกคนคือน่ารักสุดๆเลยเนาะออนไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะแต่ว่า ก็อยากมาไลฟ์ให้ตัวเองก็มาขอบคุณ คุณครูขอบคุณนางฟ้าทุกคนขอบคุณคอร์สปัญญาของคุณครูที่เราได้ทวนได้ฝึกการเป็นและได้ใช้มันจริงๆในชีวิตในทุกๆวันนะคะไม่ว่า ความดีดาล้านลาที่เราได้รับก็คือการฝึกฝนที่เราจะชื่นชมในทุกๆวันมันจนเป็นเรื่องปกตินะความโชคดีอันนี้คือแบบ ไม่รู้จะบรรยายไม่รู้จะพูดคำไหนเนาะที่เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยที่เราได้ฝึกให้ตัวเองขอบคุณการเกิดมาของเรานี่แหละที่ได้เป็นคนที่อ่อนโยนน่ารักกับตัวเองกับ คนรอบข้างของเราแล้วเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับอารมณ์เนาะอันนี้คือสำคัญมากๆอารมณ์ของเราคือ ถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนใน27เครื่องมือเนาะโยงมาเครื่องมืออารมณ์ของมนุษย์นี่แหละ อันนี้ก็ยกให้ที่เราได้โชคดีที่เป็นคอร์สแรกที่ของออนเนาะก็ยังจะพูดถึงคอร์ส27เครื่องมือเนาะที่มันทำให้เรารู้ทันอารมณ์เรา คิดไป ทางไหนอารมณ์แบบไหนเราก็จะดึงความรู้สึกนั้นเข้ามานะอันรู้สึกว่ามัน พอเราคิดเรากลับมาทันเพราะ27เครื่องมือนะคะก็ขอบคุณคุณครูมากเลย ขอบคุณในการ เกิดมาของเราที่ ได้เรียนปัญญานี่คือ เป็นอะไรที่ เราจะชื่นชมไม่ได้เลยถึงแม้ ผู้คนที่มั่งคั่งแค่ไหนถ้าเกิดเขาไม่ได้เรียนก็คือ ไม่ได้เห็นคุณค่ากับสิ่งเล็กๆนะอันนี้มันเป็น อะไรที่ซื้อไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ฝึกเองเราก็ไม่ได้สิ่งนี้มันใช่จริงๆจริงๆไม่รู้คอร์สไหนที่ออน เข้าไปทวนของคุณครูนะมันใช่จริงๆน่าจะใกล้ๆนี่แหละแล้วคอร์สอะไรนะ audio เบาเท่ากับรวย ฟินมากๆเลยค่ะ ฟินมากๆเลยแล้วรู้สึกว่ามันใช่ทุกอย่างเลย คอร์สนี้แหละที่เขาพูดมาถูกทุกอย่างเนาะเหมือนกับเราที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราอิ่มเต็มจากข้างในอ่ะเหมือนยกตัวอย่างเหมือนเราฟินเหลือเกินเราไปสถานที่ ที่เราไม่ได้นึกถึงอะไรอะนึกถึงแต่ความสุขอะมัน feel มันอิ่มเต็มทุกอย่างเราไม่ได้นึกถึงเรื่องเงินเพราะมันเต็มไปหมดแล้วอะส่วนมากความรู้สึกนั้นอะ เงินจะเข้ามารัวๆจริงๆอันนี้เบาเบาเท่ากับรวยนี่ มันใช่ที่สุดเลย ที่คุณครูออกมาให้นะคะไม่รู้ใครเป็นเจ้าของเสียงแล้วน่าจะเป็น <laughs> คอมหรือเปล่าน่าจะเป็นเสียงแบบ เสียงผู้ชายเนาะเราแต่เป็นคำพูดที่งดงาม จากคุณครูพลอยเลยอันนี้ถ้าเกิดเราไปฟังหนังสือเสียงทั่วไปก็คงไม่ได้มาจากข้างในอันนี้เป็นคำพูดที่งดงาม ตั้งแต่เริ่มแรกอะ ตั้งแต่โดนตีมาแล้วก็น้ำตาร่วงเลยอะทุกคนแล้วก็ใช้คำพูดที่งดงามมากแล้วก็ทรงพลังข้างในนี่คือแบบ ชอบมากๆเลยมันเบาสบายมากๆแล้วก็ คลิปทุกคลิปนะจูนจิต Good Morning คลิปสั่งจิตคาถานำโชคอะไรเก็บทุกเช้าเก็บทุกวันเพื่อเป็นการปักธงให้ตัวเองนะคะอันนี้ก็ มันก็ไม่มีอะไรเนาะวันนี้ก็อยากเข้ามา ในห้องนี้ได้ขอบคุณคุณครูขอบคุณนางฟ้าทุกคนที่จูนซอสไปด้วยกันนะคะแล้วก็เป็น Data ที่งดงามที่เราได้รับไปด้วยกันเนาะไม่ว่านางฟ้าจะไปเที่ยวตรงไหนนางฟ้ากินอะไร <laughs> เราได้รับหมดทั้งหมดเลยแล้วก็ดีดาตามเนาะได้รับเงินทุกจำนวนเนาะแล้ววันนี้ก็ได้รับของขวัญทั้งการอวยพรทั้งเงินเข้ารัวๆแล้วก็ happy มากๆแล้วก็ happy ตั้งแต่ตื่นนอนได้อวยพรตัวเองได้กอดตัวเองถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนปัญญาไม่ได้เรียนคอร์สของคุณครู เราก็จะไม่ได้กอดตัวเองแบบซาบซึ้งแนบชิดไม่ได้เข้าถึงซอสอ่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ ทุกคนใฝ่ที่อยากมีความซาบซึ้งเนาะอันนี้คือออนชอบเข้าถึงความซาบซึ้งมากๆออน เงินหาซื้อไม่ได้เราต้องฝึกเองอะเราเห็นนางฟ้ากระท้อนคือร้องไห้เก่งมากก็คือเข้าถึง ความซาบซึ้งได้ยอดเยี่ยมนะ มันส่งถึงเรานะรู้สึกเราชอบความรู้สึกนั้นด้วยเพราะว่าความซาบซึ้งนี่เป็นอะไรที่แบบร้องไห้ด้วยความปิติใจนะมันเป็นอะไรที่วิเศษที่สุด ที่เราแบบ ซาบซึ้งกับภายในอ่ะเรารักตัวเองจนล้นออกมานะมันเผื่อแผ่ถึงผู้อื่นเหมือนเขาได้รับมาเหมือนมันไปเจอเพื่อนอ่ะ ยังไม่พูดอะไรเลยเขาน้ำตาคลอนะมันก็ไม่เข้าใจ เอาเธอเป็นอะไรทำไมถึงน้ำตาคลอไม่รู้เขาไม่รู้ว่าทำไมกันน้ำตาคลอ เหมือนเราเป็นพลังงานแบบรักอะเป็นพลังงานที่แบบ พร้อมที่จะให้สิ่งดีๆกับเธอเนาะไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการรีแลกซ์กับคำพูดของเรากับการ พูดในทางที่แบบให้เขามีกำลังใจอะอันนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยเนาะคำพูดที่มาจาก ข้างในที่เราได้มาจากปัญญาแล้วก็ เผื่อแผ่ถึงคนข้างนอกที่เจอเราอะเราเก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียด แล้วเราเห็นคุณค่ามากที่สุดเลยกับสิ่งที่เราได้รับนะของขวัญ การอวยพรคำอวยพรจากเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยมันซาบซึ้งมันน้ำตาไหล มันปิติใจขอบคุณคุณครูมากเลยที่เราให้เราได้เข้าถึงความรู้สึกนี้ Happy Birthday คุณครูในวันที่14ธันวาแล้วก็24กันยาเนาะวันนี้อันก็ครบ25ขวบ <laughs> รู้สึกว่าเหมือนวัย25ด้วย <laughs> ไม่คิดว่าตัวเองอายุมากเลย <laughs> ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณครูมากออนไปเห็นตัวเองที่พ.ศ. 2014เนาะเพื่อนส่งรูปเก่าๆมาโอ้โห ตอนนั้นมันไม่เป็น <laughs> หน้าออน <laughs> หน้าออนไม่ได้เป็นแบบนี้เลย หน้าออนแบบดุๆอ่ะทุกคนไม่รีแลกซ์เลย ขอบคุณมากเลยที่เราได้เข้ามาถึง ปัญญาในเลเวล16นะคะแล้วก็ไปต่อพร้อมๆกับนางฟ้าขอบคุณ ไวเบชั่นที่งดงามของทุกคนพลังรักที่ล้นเหลือแล้วก็ขอบคุณนางฟ้าทุกคนที่ ขอบคุณนางฟ้ากระทอนที่ไลฟ์หน้าเพจที่ทรงพลังเนาะเป็นความรักที่ล้นเหลือ ที่เข้าถึงซอสเข้าถึงพลังงานภายในแล้วก็เผื่อแผ่ถึงผู้คนนะคนที่แบบ เหมือนออนเมื่อก่อนเนาะถ้าเกิดออนไม่ได้เจอ ครั้งแรกมันก็คือเจอไลฟ์คลิปของคุณอาจารย์บัณฑิต ตอนนั้นก็น่าจะ โควิด time <laughs> เราก็อยู่บ้านเราก็เอ๊ะทำอะไรดีเนาะอะไรเงี้ยโชคดีมากเลยที่ได้เข้าไปฟังแล้วก็เห็นคุณครูแวบๆเนาะเห็นคุณครูแวบๆในไลฟ์แต่ก็ยังไม่เรายังไม่เคย เรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็นำพาได้มาเจอกันเนาะเพราะว่าขอบคุณซอสภายในของออนนะที่ได้ ฟังเสียงตัวเองอันนี้ก็คือ อันนี้ออนก็ได้เจอนางฟ้ากระทอนนี่คือแบบ คนที่ตามหา เสียงภายในออนรู้สึกว่าออนเคยเจอนางฟ้ากระท้อน ในห้องสมาธิ ที่หนึ่งเนาะ จากที่หนึ่ง แล้วออนก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็อยู่ในนั้นเหมือนกับเราตามหา ภายในที่ มันยังไม่เจอเหมือนกับเรา ไปดูของคนอื่นมา การทำสมาธิจากคนอื่นมาแต่มันก็ยังไม่หยุดตามหาเนาะเหมือน มันยังไม่ใช่อ่ะ แล้วไปเจอนางฟ้ากระท้อนในนั้นเรารู้สึกว่า เราหาเสียงภายในเราจริงๆอ่ะแล้วเราก็มาเจอครูพลอย แล้วเราก็ได้เจอแล้วเราได้เจอภายในของตัวเองแล้วก็ขอบคุณมากเลยนางฟ้าทุกคน ที่ได้รักตัวเองที่ได้เอาถึงความซาบซึ้ง มันคุ้มค่ามากว่าเราได้อยู่กับตัวเองเรานี่แหละเป็น เป็นคนที่จะนำพาตัวเองขึ้นหรือลงเนาะจะอยู่ด้านบนหรือด้านล่างก็เรานี่แหละถ้าเราไม่ให้ ปัญญานำทางเราจะหาอะไรที่ยึด ความมีเงินเหรอการมีเงินก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะถ้าเกิดมีเงินมากแต่ความว่างเปล่าข้างในมันก็ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆสะสมทั้งมีเงินทั้งมีความสุขทั้งมีสติปัญญาเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งตื่นรู้ด้วยสติปัญญานี่คือเป็นอะไรที่แบบ ว้าวทุกคนตามหาเนาะเพราะสุดท้ายทุกคนก็กลับมาที่ความซาบซึ้งปิติใจร้องไห้อย่างเดียวก็คือร้องไห้ด้วยความปิติใจอันนี้เป็นอะไรที่แบบ มันอบอวลมันอิ่มเต็มมันล้นเหลือเหมือนเราได้รักได้เห็น ภาพของตัวเอง ที่ผ่านมา กับตอนนี้ที่เราจืดแล้วอะ มันโคตรจะโชคดีเนาะที่เราได้มาฝึกตัวเองในทุกๆวันและได้พูดเต็มปากเลยว่าขอบคุณการเป็นของตัวเองที่ยอดเยี่ยมนะที่เราได้เข้าถึงความซาบซึ้ง ในตัวเองได้อวยพรตัวเองได้อวยพรผู้อื่นจากข้างในจริงๆเนาะมันก็ขอบคุณตัวเองมากขอบคุณคุณครูขอบคุณโรงเรียนซอสขอบคุณคอร์สปัญญาของคุณครูนะคะทุกคอร์สที่ออนมีแล้วก็ออนก็จะสะสมไปเรื่อยๆสะสมอริยทรัพย์ให้ตัวเองเนาะก็ขอให้ทุกคนนะคะนางฟ้า จงมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสว่างกระจ่างยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะด้วยรักจากหัวใจคิดถึงทุกคนนะคะอันนี้อันก็ ขออวยพรให้คุณครูมีความสุขนะคะขอบคุณทุกไลฟ์ของคุณครูที่น่ารักที่ทรงพลังกับการไปเที่ยวสถานที่ทุกที่ที่เราได้ดื่มด่ำไปด้วยกับทุกไลฟ์ที่คุณครูไลฟ์ตั้งแต่ ยังเป็นเด็กน้อยน่ารักนะคะยังเสียงใสๆแจ้วๆของคุณครูพากินข้าวพากินอาหาร <laughs> มันเพียวมากเลยบางทีเราก็หัวเราะตามนะคะ ขอบคุณคุณครูมากเลยวันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ Happy Birthday ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
การได้รู้จุดตรงนี้ก่อนมันคือโคตรไพศาลเลยอะมันทำให้ทุกๆจุดเราก็แบบ flow ฟินไปได้หมดเลย ทุกด้านการงานการเงินความรัก สุขภาพร่างกายการได้รู้ก่อนตรงนี้มันก็คือแบบ everything อะตรงนี้คือในพื้นที่ปัญญาของคุณครูก็คือคมไม่ไหวคมมากคมจนแบบ มันได้รับคำตอบทุกๆอย่าง คนที่ไปถึงแบบ connect กับจุดนี้แล้วจริงๆอะที่มันรู้สึกมันจริงๆอะมันแบบยิ่งใหญ่มากอะเป็นความที่ได้ connect กับข้างในแล้วมันก็แบบทรงพลังมากเลยเนาะ สวยงามที่สุดเลย รู้สึกว่าคุณครูแบบเก่งมากมากอัจฉริยภาพแล้วก็ขอบคุณที่แบบตัวเราเองอะเปิดรับนะในวันนั้นช่วยได้เยอะมากทำให้เราเหมือนนิ่งทุกอย่างแบบตกตะกอนแล้วก็ฟังเสียงข้างในได้ยินไหมว่านี่เป็นแบบ benefit ของการอยู่ในโรงเรียนซอสที่แบบ the best เยี่ยมที่สุดเลย มันไม่มีพื้นที่ตรงไหนหรือว่าใครที่จะสามารถ wrap up แบบสรุปทั้งหมดเข้าใจมันทั้งหมดแล้วก็รวมแล้วก็มาขยี้ให้เราได้ขนาดนี้แล้วอะมายว่าขอบคุณคุณครูขอบคุณพี่เดียมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณตัวเองมากเลยที่เปิดรับเข้ามาอยู่ในโรงเรียนซอสด้วยอะ แล้วก็ให้ตัวเองได้ไปต่อไปต่อ มีความสุขมาก การได้แบบมีอิสระ flow ฟินยิ้มแก้มปริ <laughs> เบิกบานยิ้มกว้าง อิสระมีชีวิตชีวา ทุกๆวันรักตัวเองได้กลมกับตัวเองทุกวันก็มีแต่ความสวยงามยิ่งขึ้นไปเลยเนาะ
วันนี้เป็นวันแห่งของความสุขแสงแห่ง source นำทางให้เธอ หัวใจเปล่งแสงสดใสเสมอโลกสวยยามเพอมีเธอ ครูพลไพลิน อินสไป ส่งพลังให้เธอมั่นใจ ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีไฟ เส้นทางนี้สวยงามเสมอไป Shine your light, let it show. Love is here, let it flow. The universe sings for you. Dreams are real, they all come true. Happy birthday, shine so bright. วันนี้เป็นวันแห่งแสงในใจ หัวใจเธอคือเพลงของ Source ก้าวไปไกลดังแสงตะวัน Happy birthday, fly so high. The source is with you, be limitless sky. ครูพลอยไพลินสับไปนำทาง Dreams come true, just sing along. รอยยิ้มของเธอเติมเต็มทุกวัน เสียงหัวใจเธอก็ลงในฝัน เธอคือดวงดาวส่องแสงไกลทุกสิ่งเป็นไปได้เมื่อเธอมั่นใจ Trust in love, trust in light. Source is here, shining bright. ครูพลอยไพลินอินสไปเคียงข้าง Together we rise, keep moving on. Happy birthday, shine so bright. วันนี้เป็นวันแสงในใจ หัวใจเธอคือเพลงของ Source ก้าวไปไกลดังแสงตะวัน Happy birthday, fly so high. The source is with you, limitless sky. ครูพลอยไพลินอินสไปนำทาง Dreams come true, just sing along. วันนี้โลกส่องแสงเพราะเธอ The source is glowing now and forever. ครูพลอยไพลินอินสไปเสมอ Shining bright, your limitless treasure.